เอาละครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Gun Girl นะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ โหนานมากเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยจะลงคลิปเลย ช่วงนี้ เห็นว่ามีอีเวนต์ใหม่มาสินะ นี่ไงมันเป็นอีเวนต์ที่ต้องทำเงื่อนไขทุกด่านนะครับ และหลายคนอาจจะไม่รู้เลยดีกว่า น้องๆหลายๆคนนี่แบบไม่รู้เรื่องเลย ผมเองบางทียังงงเลย เรามาอย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มด่านแรกกันเลย ด่านแรกนี่อะไรเหตุกัน ปืนพกสินะ ด่านแรกที่ต้องใช้ปืนพกนะครับ
这次行动的代号是什么呢？
เรามาเริ่มด่านแรกกันอย่างรวดเร็ว
才刚开始呢，
น่าใช่แหละปืนพก
这就是我的对手。华丽的演出开始了，这是我的了。华丽的演出开始了，来狂欢吧！这是我的了。华丽的演出开始了，来狂欢吧！才刚开始呢，这是我的了。开始变得有趣了。这是我的了。
อืมปืนพกจริงๆด้วย
下一个目标会是谁呢？
จบกันอย่างแบบรวดเร็ว ด่านแรกใช้ปืนพก ต่อไปด่านที่สองด่านที่สองเลย automatic gun ปืนกลสินะ ด่านสองใช้ปืนกลสินะ auto rifle แล้วเรา ของฟรีก็พอ
这次行动的代号是什么呢？才刚开始呢，毫无难度。这是我的了，
อืม
轻而易举。这是我的了，虚伪的证据。向你的人生告别吧，这是我的了。华丽的演出开始了，变幻莫测，才刚开始呢。华丽的演出开始了，这是我的了。
ยาวไป อืม เออ เข้าไป
开始变得有趣了，这是我的了。来狂欢吧！
น่าจะเป็นปืนกลแหละ
这是我的了。
เพราะ
才刚开始呢，
ไอ้นี่ตำรวจนี่ อย่าล็อกอาวุธได้ไหม
变幻莫测，意料之内，不堪一击。
อย่าล็อกอาวุธได้ไหม
这是我的了。
สวย ผ่านแล้ว
你的宝物就由我收下了。
ด่านที่สามสินะ ด่านที่สามนี่อะไรอะ ไฟเหรอ ย่างสดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้ไฟไม่ไฟไม่รู้ผมว่าดับไฟไปดีกว่า เพื่อความ เพื่อความรู้ เพื่อความเข้าใจ ไป น่าใช่ไฟแหละ
这次行动的代号是什么呢？
ด่านที่สามไฟนะ เพราะผมอาจจะงงมาแล้ว
才刚开始呢，我还没有尽兴呢。开始变得有趣了。虚伪的正义，这是我的了。开始变得有趣了。华丽的演出开始了，这是我的了。来狂欢吧！才刚开始，
น่าจะเป็นไฟแหละ
来狂欢吧！
เอาไฟไปย่างฉลามเงี้ย
这是我的了，来狂欢吧！变幻莫测，来狂欢吧！这是我的了。
เออไฟจริงๆด้วย
下一个目标会是谁呢？
ด่านที่สี่ แช่แข็งอีกแล้วเหรอ น่าใช่ปะ แช่แข็ง ก็น้ำแข็งนี่แหละ มันไม่มีอาวุธอะไรที่แช่ เอาน้ำแข็งมาแล้วกัน โห น้ำแข็งมีแค่นี้เองเหรอ น้ำแข็งแล้วกันนะ เอาเพิ่มไปด้วย
场外支援就交给你了。才刚开始呢，变幻莫测，来狂欢吧！这是我的了。虚伪的正义，来狂欢吧！变幻莫测，这是我的了。
อืม อืม
开始变得有趣了，才刚开始呢。华丽的演出开始了，这是我的了。华丽的演出开始了。
เออ น้ำแข็งก็ได้ อืม
下一个目标会是谁呢？
โอเค นี่อะไร อืม สถานะเหรอ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะเนี่ยผมอ่านยังอ่านอังกฤษไม่ออกนะ แต่ผมมีแบบเคยเล่นไปแล้ว เคยเล่นไปแล้วตวงอ่ะ น่าใช่แหละ ถ้าจำไม่ผิดน่าตาบอดอ่ะ น่าทำให้สถานะตาบอดอ่ะ อ้าว ตาบอดกับปืนนี้เลย แน่นอน ยังไงก็ตาบอดชัวร์ ติดตาบอดร้อยเปอร์เซ็นต์
这里就是我的演出舞台吗？才刚开始呢，我还没有尽兴呢。这是我的了，轻而易举，开始变得有趣了。向你的人生告别吧。这是我的了，来狂欢吧！变幻莫测，才刚开始呢。华丽的演出开始了，虚伪的正义，这是我的了。变幻莫测，毫无难度，不堪一击。
อืม อืมสถานะตาบอด
虚伪的正义，
ทำให้มอนตาบอด
你的宝物就由我收下。
ตอนนี้ ด่านนี้ตีมอนจากระยะไกล
场外支援就交给你了。才刚开始呢，这就是我的对手。来狂欢吧！虚伪的正义，这是我的了。变幻莫测，
อืม ฟันมัน
开始变得有趣了。变幻莫测，才刚开始呢。华丽的演出开始了，这是我的了。变幻莫测，华丽的演出开始了，这是我的了。来狂欢吧！变幻莫测，才刚开始呢。
อืม ตีมอนจากระยะไกล
不堪一击。下一个目标会是谁呢？
ตีบอสจากระยะไกลนั่นแหละ สำหรับหน้าแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับผม หน้าแรกผ่านไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้มาลงหน้าสองผมจะบอกเงื่อนไขของแต่ละหน้านะ มันจะได้ไม่งง หน้าแรกก็ผมอาจจะอธิบายให้หมดแล้ว ก็ลองมาย้อนๆดูแล้วก็ ทำตามนะ อาจจะผ่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ